นุชนะคะ เจ๊นุชรถไฟฟ้านะคะ 0816877249 ค่ะ 0816877249 หรือ add ไลน์ add นะคะ มี at นำหน้าค่ะ 324 EWMLL L 2 ตัวนะคะ L 2 ตัว
<laughs> ครับผม อันนี้ก็
@324EWMLL ค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับวันนี้มาอัปเดต
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ วันนี้อยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับร้านคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้า by เจนุสนะครับคือร้านนี้ประจำช่องผมแล้วกันนะครับเพราะว่า มาทุกครั้งก็จะมาอัปเดต รุ่นใหม่ๆนะครับคือ ต้องบอกว่าจักรยานร้านนี้นะครับจักรยานไฟฟ้านะครับไม่ใช่รูปทรงเดิมๆนะครับคือ ส่วนมากก็จะเป็นทื่อๆหรือว่า เป็นเหมือนสกูตเตอร์ที่วิ่งได้ธรรมดานะครับแต่ร้านนี้เขามีดีไซน์หรือว่ารูปแบบของโครงสร้างรถไฟฟ้าแล้วก็ ลูกเล่น ฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างขึ้นไปเยอะเลยครับเดี๋ยววันนี้ต้องมาเจอกับ เจนุชนะครับวันนี้เขารับลูกค้าอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องเจอเจนุช
ไปส่งให้ค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้ลูก
เจนุช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจนุชสวัสดีนะครับ
พอดีลูกค้าซื้อแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวไปส่งให้
อ๋อ ซื้ออ๋อ ลูกค้าซื้อตรงไหนครับ
ลูกค้าซื้อตัวนี้ค่ะ
อ๋อเหรอเขาพูดภาษาไทยได้ไหม เขา
ได้นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย ชอบถาม
ชอบชอบมาก
อ๋อชอบมาก
อันชอบสีเหลือง
โอ้
สีเหลืองชอบสีเหลือง่
ใช
โหเนี่ยครับ
ร้านนี้ขายไม่แพง
อ๋อร้านนี้
ใช่
ขายถูกนะครับ
โอเค
โอเคลง YouTube นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับโอ้โหนี่ลูกค้า อันนี้คือเจนุชเขาซื้อแล้วก็จัดส่งหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะจัดส่งภายในวันนี้เลยค่ะถ้าเป็นกรุงเทพและเป็นปริมณฑลค่ะ
อันนี้เขาอยู่เขตไหนเอ่ย
อยู่ลำลูกกานี่เองค่ะ
อ๋อก็คือสมมติซื้อปุ๊บเราก็จะมีบริการจัดส่งหรือยังไงครับ
ลำลูกกา ใช่ค่ะเราส่งให้เลยค่ะก็คือขึ้นอยู่กับที่เราตกลงกันราคาเนาะก็คือลูกค้าแบบ
อืมนะครับ ครับ
เราพอส่งได้เราส่งให้ฟรีเลยแต่ถ้า
อืม
ไปไม่ไหวส่งไม่ไหวก็ต้องมีค่าส่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่
อืมเหรอครับ ก็คือช่องผมก็คือต้องมาอัปเดตร้านเจนุชบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ใช่สินค้ามาใหม่เรื่อยค่ะ
ใช่คือต้องบอกว่าสกูตเตอร์บางตัวมันมีรูปทรงเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะใช่
รูปทรงสวยงามขึ้นแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสินค้ามาใหม่ๆเรื่อยๆจริงๆค่ะพี่พศมาทีนี่สินค้าอย่างคราวที่แล้วเรารีวิวจัมโบ้เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมาหาจัมโบ้แล้วซื้อนะคะแล้วก็ส่งไปพุทธมณฑลชอบมากเพราะว่าแบบว่าด้วยความงานสวยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อ๋อ อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ค่ะค่ะก็คือ
นะวันนี้เจนุชจะเริ่มต้นจากตรงไหนเอา
จริงๆแล้วตอน <laughs> ของมาใหม่เยอะมากมา
<laughs> คือไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ไป ตรงก้อนนั้นก่อนเนาะเป็นสามล้อหลังคานะคะ
ไปตรงก้อนใหญ่เลยครับ โอเคครับ วันนี้ให้เจนุชพาชมแล้วกันนะครับคือต้องบอกว่าสกูตเตอร์หรือจักรยานไฟฟ้านี่มันมาใหม่
อ่า ค่ะค่ะ มาใหม่เรื่อยค่ะมาใหม่เนี่ยอย่างนี้ก็มาใหม่ค่ะ
ไหนตัวไหนตัวไหนใหม่ๆ
มาใหม่เนี่ยนุชลง TikTok มีคนดูล้านเจ็ดแล้วค่ะ
<laughs> ล้านเจ็ดนะ
<laughs> ลง TikTok มีคนดูล้านกว่าแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ โอ้โหเจนุชต้องบอกว่าช่อง TikTok เจนุชนี่คือฮิตมากนะ
ค่ะ ล้านกว่าแล้วค่ะตอนนี้ล้านเจ็ดเลยค่ะคือโพสเพิ่งโพส3
ติดเทรนเลยนะครับ
วันเองค่ะ3 วันเองเนาะตัวเนี้ยขายดีมากเลยค่ะเพราะว่างานสวยเนาะเดี๋ยวนุชให้ดูงานนะคะค่ะตัวนี้นะคะหนึ่ง
อ๋อ นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นเขาเรียกอะไรดี
สามล้อนะ
นุชก็สามล้อหน้าตาน่ารักตะมุตะมิ
อ๋อสามล้อเนี่ยสามล้อนะ
<laughs> ใช่มีแต่คนบอกว่าน่ารักมากสวยมากเลยค่ะ
เนี่ยดูสิ สวยจริงๆเลยแล้วก็มี
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ที่ใส่ข้างหลัง
ใช่มีที่ใส่ของค่ะตัวนี้
แบบน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่น่ารักมากแล้วราคาไม่แพงนุชเปิดอยู่ที่ 17,900 ส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะ
17,000นะครับ
ใช่ค่ะ
17,900
ใช่ค่ะ
ส่งฟรีด้วยนะ
ฟรีกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ครับผม
ถ้าไกลก็ต้องบวกนิดหน่อยค่ะ
นะครับ ต้องเปิดให้ดูนะครับ อ๋ออันนี้
มีที่เก็บของนะคะลึกมากเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมความลึกเนี่ยค่ะ
โอ้นี่ มีช่องใส่ของด้านในนะครับ
เนี่ยความลึกเลยนะคะ
ความลึก
ลึกประมาณนี้เลยค่ะนี่ลึกประมาณนี้เลย นี่จ้ะ
นี้นะครับก็คือ
นี่นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ที่ใส่ของด้านหลังก็ล็อกกุญแจได้นะจ๊ะค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับลูก
นี่ค่ะ ค่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ค่ะนี่ค่ะ เห็นนะคะ
อ๋อเนี่ยโอ้โห
ใช่นี่ค่ะ
มีที่เก็บ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับนี่อันนี้ด้านหลังตะมุ
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็มันจะมีสีแดงสีเหลือง
สีแดงสีเหลือง
สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวพาสเทลนะคะแล้วก็สีชมพูสีชมพูนี่ลูกค้า ถ้านี่ถ้าอยู่ที่ร้านนี่คือเอาหมดแล้วนะคะตอนนี้
ไหนไหน อ๋อ
คือขายดีมากเพราะว่า
อัน นี้ลูกค้าจองแล้วเหรอ
ใช่เอาหมดแล้วค่ะ
โอ้
เอาหมดแล้ว
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนี่จะมีของให้ไหมเนี่ยอ๋อมีแน่นอนนะ
หมดแล้วนี่สีชมพู มีค่ะมีค่ะพอดีสั่งเข้าอีกค่ะ
ครับอันนี้ตะมุตะมิเลยนะ
พอดีสั่งเข้าอีกพอดีว่า อันนี้คือด้วยความที่นุชรีวิวสีนี้ด้วยลูกค้าก็เลยบอกว่าน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะตัวนี้ขายดีนะคะน่ารักด้วยค่ะ
ใช่ ขายดี
ด้วยความที่ว่าเขาลูกค้าถามมาอย่างนี้หนึ่งถามว่ามีสีอะไรบ้างนุชตอบก่อนว่ามีสีชมพู
อืม
มีสีเขียวพาสเทลสีแดงสีเหลือง
ครับผม
ชมพู เขียวแดงเหลือง
ครับผม
นะคะ
ครับผม
ฟ้าค่ะฟ้ากำลังประกอบนะคะ
เดี๋ยว เจ๊นุชเดินไปตรงนู้นจะดูรายละเอียดของรถ
ฟ้ากำลังประกอบค่ะ ฟ้ากำลังประกอบค่ะฟ้า
จะดูความสวยงามเลย
สวยเห็นไหมนี่แล้วสีเขาสีสวยมากค่ะ
ผมถ่ายให้เขาดูชัดๆหน่อย
สีมุกมุกเลยนี่เงาวับเลยเห็นไหมคะขึ้นกล้องมากค่ะ
คือมันเงามากเลยนะ
ฮะ
ครับสวยนะครับ
สีขึ้นกล้องมากแดงก็สวยขึ้นกล้องนะคะ
สวยมากนะครับด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ
สีฟ้าน้องกำลังประกอบใช่ค่ะ
นี่เลยด้านหน้านะครับ
ฮะ
โอ้โหสวยเลยครับ
เหลืองแดงชมพูเขียว
อืม
ฟ้าค่ะ
ครับผม นะครับอันนี้ก็คือมาใหม่ก็จะเป็นรถทรงประมาณเหมือนสามล้อนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เป็นสามล้อแบบแนวน่ารักน่ารัก
สามล้อแต่ว่า เหมือนแต่ว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนนะ
มีที่ใส่ของด้านหลัง ใช่ค่ะมีที่ใส่ของด้านหลังแล้วก็
เออ เนี่ยดูสิ
ที่ใส่ของในท้องด้วยเนาะ
แล้วรูปทรงก็โฉบเฉี่ยวมี
ใต้เบาะ ใช่ค่ะ
ไฟตรงนี้ก็คือเก๋เลยนะ
ใช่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 ค่ะ
ครับอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ฮ่าฮ่า
แล้วตัวไหนอีกเจนุส
ตัวนี้ก็ต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นมาใหม่เราคุยกันตัวใหม่ๆดีกว่าเนาะ
อ๋อ <laughs> ตัวอีกไหม
ตัวใหม่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยมาใหม่สามล้อหลังคาตัวใหม่สามล้อหลังคาตัวใหม่สังเกตว่าก่อนหน้านี้เราจะรีวิวเป็นสามล้อเบาะสไลด์กันถูกไหม
อันนี้ ครับ ครับอันนี้
แต่เดี๋ยวนี้สามล้อเบาะสไลด์เริ่มอะไรเริ่มมีหลังคาเห็นไหมเบาะสไลด์เหมือนเดิม
อ๋อเบาะสไลด์เหมือนเดิมแต่ว่า
เหมือนเดิมเลยนะคะมีที่ใส่ของด้วยนะคะ
อันนี้ที่ใส่ของ
แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ได้ตัวนี้ก็ใส่ได้นะคะเนี่ยลึกนะคะเนี่ยลึกนะคะเนี่ยใส่อะไรได้
คือใส่ด้านใส่ของ
แกงสองถุงข้าวก็ใส่ได้แล้วค่ะ
แล้วมีหลังคาพร้อมเนี่ย
แล้วก็มีหลังคาเนี่ยค่ะแม่นุชเอาออกมาให้ชัดๆค่ะออกมาชัดๆนิดนึงเนาะนี่ค่ะ
เนี่ยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ยสามล้อเบาะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปใกล้ๆหน่อย
เนี่ย ค่ะ เนี่ยค่ะ
นะครับ
เป็นแนวสามล้อเบาะสไลด์มีหลังคานะคะ
นะครับ
เนี่ยแล้วหลังคาเขาก็ค่อนข้างน่ารักด้วยค่ะเนี่ยค่ะสีก็มีหลายสีค่ะ นุชก็มีขายสีเทา
ฟูก็สวยนะเนี่ย
นุชมีขายสีเทาสีแดงสีเขียวสีชมพูนะคะ
ตัวนี้สนนราคายังไงเจ๊
ราคาตัวนี้20,000 กว่าเหมือนกันค่ะ
อ๋อ20,000 กว่า
20,000 กว่าค่ะ 20,000 กว่าค่ะ
ครับผม นี่นะครับ
เนี่ยค่ะ20,000 กว่า
หลังคาโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะ
20,000 กว่านิดหน่อยเนาะ20,000 กว่ากลางๆดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวมีค่าส่งด้วยอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ
คืออย่างนี้ถ้าเป็นสามล้อหลังคาตัวนี้ค่าส่งจะแพงนิดนึงค่ะค่าขนส่งจะแพงนิดนึงด้วยความที่ว่าเขามีหลังคาเนาะ
ครับผม แล้วอย่างเมื่อกี้เขาซื้อคันไหนอ่ะที่คนแรกๆเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
เมื่อกี้ซื้อก็คือ
อ๋อ
อันนั้นจะเป็นเบาะ
อ๋อนึกว่าเป็นแบบ
สองตอนค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะดูเป็นเดี๋ยวนุชอธิบายได้ค่ะ เพราะว่าเผื่อนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ อันนี้อ่ะเราคุยกันว่า
ตัวนี้ก่อน
เป็นสามล้อเบาะสไลด์มีหลังคา
สามล้อเบาะสไลด์
มาจากโรงงาน นะคะ สามล้อเบาะสไลด์มีหลังคามาจากโรงงาน
ครับผม
เพราะก่อนหน้านี้เราขายมันเป็นสามล้อเบาะสไลด์ที่เป็นหลังคาเพิ่มเนาะมันก็จะไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ
อันนี้คือหลังคาเขาทำมาจากโรงงานเลย
ใช่ค่ะใช่
ประกอบมาเรียบร้อยนะครับ
ใช่ก่อนหน้าจะเป็น S7 อะค่ะแต่ว่า S7 มันจะเป็น2ตอนอ่ะต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะเป็นตัวนี้ที่ว่า
ตัวนี้หลังคา
ชาวต่างชาติซื้อสักครู่นะคะ
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยค่ะชาวต่างชาติซื้อสักครู่ที่เขาบอกเขาชอบสีเหลืองนะคะ
นี่นะครับ ครับผม
ก็จะเป็นสีเทา แนวนี้เลยนี่เห็นไหมจะต่างกับตัวตะกี้ตรงที่ว่าเขาเป็น2ตอนค่ะเขาเป็น 2 ตอนค่ะ
สองตอนนะครับไม่ต้องสไลด์นะครับมีเบาะด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เขาเป็น2ตอนเลยนี่อย่างนี้เวลานั้นโทรมาว่า3ล้อ2ตอน3ล้อ2ตอนมีหลังคามาจากโรงงาน3ล้อ2ตอนมีหลังคามาจากโรงงาน คืองานสวย
คือต้องบอกว่าเจนุชมีช่อง TikTok ด้วยคนดูเยอะเจนุชบอกชื่อช่องได้ไหมเขา
ใช่ค่ะ ชื่อ เจนุชรถไฟฟ้าร้านคอมโก้ค่ะ
<laughs> ก็คือขึ้น
เจนุชรถไฟฟ้าร้านคอมโก้ค่ะฮะฮะ
เลย ผมเห็น ประจำนะครับนี่นะครับก็สามารถติดตามทาง
เจนุชรถไฟฟ้าใน TikTok ค่ะฮะ
นั้นได้นี่เห็นไหมเขาเขียนจองแล้วจองแล้วเนี่ยดู
ฮะ ฮะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้นี่ก็จองแล้วเหรอ
หมดเลยค่ะหมดเลยค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม
หมดเลยค่ะหมดเลยค่ะหมดเลย
บอกแล้วว่าขายดีขายดีแน่นอนครับนี่
หมดเลยค่ะ หมดเลยค่ะเนี่ย
โอ้อันนี้จองหมดเลยนะครับนี่
<laughs> อันนี้ก็ไปแล้วค่ะอันนี้ก็ไป
โอ้ โห
<laughs> อันนี้ก็
โอ้อันนี้ก็แบบ
ไปหัวหินค่ะไปหัวหิน
อ๋อนี่การจัดส่งเขาจะห่ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ท่า หัวหินใช่ค่ะอันนี้ท่ามะกาค่ะท่ามะกานี้พุทธมณฑลสาย1ค่ะฮะ
อ๋อนี่ โอ้โหนี่ ถ้าอย่างในเขตกรุงเทพคือเราไปส่งเองหรือว่ายังไงครับ
แล้วก็ อ้อมใหญ่ค่ะอ้อมใหญ่
ถ้าในเขตใน ปริมณฑลอย่างนี้เราไปส่งเองหรือว่าอ๋อ
ส่งเองค่ะ หมายถึงว่าส่งอันนี้ค่ะ รถรับจ้างค่ะรถรับจ้างขาประจำ
อ๋อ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  อ๋อ
รถรับจ้างขาประจำค่ะคือพยายามเรียกขาประจำถ้าเรียกขาประจำไม่ได้จริงๆสมมุติขาประจำไม่ว่างกันจริงๆคืองานเยอะงานแน่นเราก็จะเรียกเป็น
อืม อืม
Lalamove นะคะ
อืมครับครับ
ละเป็นแพลตฟอร์ม
ครับผมนะครับ
พวก Grab พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
จ้ะ
คือนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะ
แล้วก็ทีนี้จะมี3ล้อตัวนี้ค่ะมาใหม่นะคะอันนี้ก็มาใหม่
ครับผมอันนี้ก็ใหม่นะ
จะสังเกตว่าจะเสนอตัวมาใหม่ๆให้เนาะ
นี่เห็นไหมโอ้โห
มาใหม่ๆตัวนี้คือดียังไงตัวนี้ก็คือเป็น3ล้อ2ตอนเหมือนกันแต่ราคาไม่แพงราคาถูก 20,000 กว่าบาทค่ะ
ถูกสองตรง20,000กว่านะ
ฮะ แล้วใหญ่ค่ะแล้วตัวนี้มอเตอร์1,000 วัตต์
อืม
ใหญ่ค่ะมอเตอร์1,000 วัตต์เลย60 โวลต์1,000 วัตต์แบตเตอรี่5ก้อนค่ะ
คือเหมือนปรับได้อย่างนั้นป่ะด้วยยังไง
ปรับได้เป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อนี่นะเนี่ยผมสังเกต
ฮะ ปรับได้เป็นกระบะเลยใหญ่ด้วย
อ๋อก็คือปรับเป็นกระบะได้แล้วก็เป็นเบาะนั่งตรงนี้ได้
ฮะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นี่ โอ้โหนี่
ปรับเป็นกระบะได้ค่ะ
นี่นะว่าเรียกว่าตอบโจทย์ได้ทุก
ใช่ค่ะ ฮะ
ฟังก์ชันนะครับ
ฮะเป็น3ล้อ2ตอน แปลงเป็นกระบะได้
อืม
ตัวนี้นุชจะเรียกว่า3ล้อ2ตอนหลังคาใหญ่
หลังคาใหญ่นะหลังคาโล่งโปร่ง
ค่ะ คือตัวจะเป็นใช่ มันจะเป็น60 โวลต์ค่ะ
คาสูงเลยนะครับนี่ดูนะครับ
60 โวลต์ค่ะ
ความใหญ่ของรถ
มอเตอร์1,000 วัตต์ค่ะ
ครับผม
ส่วนตัวนี้ตัวนี้สีก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะคะสีขาว
นี่เหมือนกันนะฮะ
สีส้ม สีแดง ราคาอยู่29,900 ส่งให้นะคะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะฮะฮะ
อืม คือ 20,000กว่าเองนะนี่นะสวยนะครับ
ฮะ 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 ฮะเนี่ยประมาณเนี่ยค่ะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีเลยราคานี้
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าว่าไม่บอกเราก็ต้องบอกบ้างนะคะหรือบอกเป็นในๆบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออบางอย่างมันต้องมันอยู่กับการขายด้วยต้องเข้าใจคนขายนะครับ
ใช่ค่ะ ฮะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้เห็นไหมราคาเราก็มีแล้วอย่างเงี้ย
นะ อ๋ออันนี้ราคาติดไว้เลยนะ
แต่อันนี้เขาเรียก3ล้อหลังคาเล็ก
อืม
มันจะต่างกับ3ล้อหลังคาใหญ่ยังไง3ล้อหลังคาเล็กต่างกับ3ล้อหลังคาใหญ่ยังไง
อ๋อ
ล้อต่างกัน
อ๋อล้อมีวงล้อนะครับวงล้อ
ฮะ ฮะต่างกันค่ะ ฮะแล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ล้อ10อันนี้ล้อ8ค่ะ
อืมล้อจะเล็กกว่า
ฮะ ฮะแล้วแบตเตอรี่เขาก็จะมากกว่าค่ะ อย่างเช่นว่าตัวนี้5ก้อนตัวนี้ 4ก้อนอย่างเงี้ยค่ะกำลังของตัว5ก้อนก็จะใหญ่กว่าเยอะกว่าค่ะ
อืม อืม ครับผม
แล้วเขามีเกียร์ slow สำหรับขึ้นทางลาดชันค่ะ
ครับผม
เขาเรียกเกียร์ slow ค่ะเนาะเกียร์
อืม
slow ขึ้นทางลาดชัน
แล้วการ เจนุชมีคำถามว่า มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะผ่อน
อ๋อผ่อนนุชยังไม่มีแต่กำลังจะมีในอนาคตเนาะ
การผ่อน อ๋อครับเพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะมาก
ถามเยอะมากค่ะถามเยอะมากค่ะ
ใช่บางทีผมก็บอกว่าเออลองถามเจนุชดูอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้คืออนาคตอนาคตแล้วกันนะ
ใช่ค่ะมีกำลังจะมีค่ะแต่ว่าคือก่อนหน้านี้มีแล้วมีไหมมีแต่ว่าดอกค่อนข้างสูงนุชก็เลยไม่อยากแนะนำลูกค้านุชมองว่ามันโหดไปนิดนึงค่ะนุชก็เลยกำลังดีลกับเจ้าที่เขาดอกซอฟต์ลงมาหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ อืม คือส่วนมากก็จะซื้อสดกันเท่านั้นเหรอเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าดอกมันสูงไปค่ะมันไม่เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าคือ
มันก็ไม่ <laughs> เออ
มันแพร่หลายแล้วดอกตัวนั้นจะถูก
อ๋อครับ
แต่ตัวนี้คือ ก่อนหน้านี้เขายังไม่แพร่หลายดอกก็เลยจะแพงแต่ตอนนี้เริ่มแพร่หลายมากขึ้นดอกก็เริ่มจะถูกลงนะคะ
อืมอืม อืมครับ นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับการผ่อนนะครับการผ่อนนะครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะค่ะ ตัวนี้
แล้วที่ข้างหน้านะ
ส่วนต่อไปก็จะเป็น4ล้อเนาะตอนนี้4 ล้อราคาถูกลงนะคะ
เออ อันนี้ก็แปลกนะอันนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ค่ะ 4 ล้อค่ะ4ล้อราคาถูกลงแต่4ล้อตัวเนี้ยเขาจะมีด้านหลังก็คืออาจจะเรียกว่า4ล้อ5ที่นั่ง
สี่ล้อนะครับนะ
ส่วนตัวนี้4ล้อ3ที่นั่งค่ะ
อืม โอ้อันนี้สี่ล้อห้าที่นั่งนะครับเดี๋ยวเจนุชเดินนิดนึงผมจะได้เดินดู
5ที่นั่งค่ะ 5 ที่นั่งยังไง5ที่นั่งคือ1 2 3
หนึ่ง สอง
4 5ค่ะ
อ๋อเนี่ยโอ้โหแบบว่า
เลยเรียกว่า 4 ล้อ
ขนไปได้เลยเนี่ยนะ
5 ที่นั่งค่ะ
ครับผม
4 ล้อ 5 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ นุช บางตัวนุชอาจจะบอกรวมส่ง บางตัวอาจจะไม่รวมส่งนะคะเป็นบางเคสไปเนาะ
อืมนะครับต้องคุยกันอีกทีเนาะ
จ้ะราคาอยู่ 30,000 กว่าค่ะ 30,000 กว่าๆ
ตัวนี้เอา 30,000กว่านะ
ใช่ค่ะ 30,000 กว่า
โอ้ไอ้พวงมาลัยก็จะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อย่างดีเลยค่ะจอก็เป็นดิจิตอลนะคะ
อันนี้คือ
มีวิทยุฟังเพลงได้ด้วยค่ะ
อืม
มีทั้งวิทยุต่อบลูทูธโทรศัพท์เราได้นะคะ
อันนี้คนละตอนใช่ไหม
อันนี้คือ3ที่นั่งจ้ะ
อ๋อตามที่นั่งคือหลังด้านหลังไม่มีนะตรงนั้นมีด้านหลัง
ฮะ ใช่ค่ะใช่ใช่ต่างกันที่ว่าที่นั่งมันน้อยกว่ากัน
มีด้านหลัง อืม
2ที่นะ อันนี้เป็น3อันนั้นเป็น5ค่ะเป็น 5
อันนี้ก็สวยนะอันนี้สีสวยเลยสีเด็ดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะจ้ะเมื่อเช้าขายไปแล้วคันหนึ่งสีแดงค่ะ
โอ้โห
สีแดง ไป สระบุรีต่อไปกำแพงเพชรค่ะ
โอ้โหนะครับ
ลูกค้าเอากลับเองจ้ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
คือส่วนมากลูกค้าซื้อไปใช้งานประเภทไหนครับตรงเนี้ยคิดว่า
ไปวัดไปสวนไปอะไรเขาก็ไปสวนกันนะคะนะคะ
อืมนะครับอันนี้คือแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ล้อของ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสี่ล้อนะครับเจ้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น4ล้อเนาะ4ล้อ
สี่ล้อเดี๋ยว
ค่ะ
ผมถ่ายรูปนิดนึงนะ
4 ล้อ
สี่ล้อ
ค่ะ สังเกตได้ว่าถ้าถ่ายภาพรวมสังเกตได้ว่าร้านนุชจะค่อนข้างคัด นะ ถ้าเป็นมุมนี้นุชจะค่อนข้างคัดเอาของสวยมาขายเอาของสวย
อืม
เอาของคุณภาพมาขาย
ครับผม
เพราะว่าถ้าไม่เอาของสวยไม่เอาของคุณภาพมาขายก็
ใช่
อย่างว่าแหละชื่อเสียงเรามีเนาะ
เพราะว่าบางทีลูกค้าถามนี่คือผมบอกว่าร้านเจนุสเนี่ยคือการันตีได้ว่าสินค้าเขาคัดเกรด
ค่ะ ใช่พยายาม
คือต้องบอกว่าสามล้อมันก็มีทั่วไปอะแต่ว่ามันอาจจะ
จะ
กระป๋องกระแป๋งบ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ได้ว่ากันพูดจริงๆพูดจริง
ใช่ ถูกไงถูกไง กระป๋องกระแป๋งมันอาจจะแบบเน้นถูกนิดนึงแต่เน้นถูกแล้วขี่ไปไม่ยืนยาวมันก็ไม่คุ้มนะแต่ถ้าแพงขึ้นมาราคาจะแบบสูงขึ้นมาอีกสักน้อยนึงนะคะ
ๆใช่ครับ อืม
แต่ระยะยาวมันคุ้มกว่าเนาะ
อื ม ใช่ใช่ครับการใช้งานนะครับแล้วก็รูปทรงสวยงามนะครับ
ระยะยาวมันคุ้มกว่านะคะ สวยงามค่ะค่ะ งานสวยมากค่ะ
คือ
ตัวนี้
งานเนียนนะครับอันนี้เป็นของจัมโบ้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ งานเรียนจัมโบ้เบาะสไลด์ค่ะ ตัวนี้ขายดีค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะว่านุชก็เน้นตรงที่ว่างานเขาคุณภาพนะ
ส่วนมากก็จะเป็นชุดที่เราเคย
เนี่ยงานสวยงานอะไรก็ว่ากันไป
งานสวยงานเนียนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ งานสวยงานเนียนค่ะ
ตัวนี้เป็น
จักรยาน จักรยาน 2ล้อ800วัตต์ค่ะ
อ๋อ จักรยานเดี๋ยวนี้มันคน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ก็บอกแล้วรูปทรงมันเปลี่ยนไปเยอะนะรูปทรง
ใช่ค่ะรูปทรงเริ่มแบบดูแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ ได้แบบเออมันดูแบบทันสมัยขึ้นน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่ใช่แบบขับไปเหมือนสมัยที่เราขายแรกๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนุชจะแนะนำตัวนี้ค่ะเดี๋ยวมาแนะนำตัวนี้เนาะ2ล้อนะคะแต่ตอนนี้คือแค่ว่าของมันเหลือน้อย
ตัวไหนครับ ได้ได้ครับ
แต่ว่ากำลังเข้านะคะเนี่ยค่ะ
อืม เนี่ยเหรอครับ
จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็น Lucky Bird 650 วัตต์นะคะ
ครับที่เบอร์
แข็งแรงค่ะ แข็งแรงค่ะ งานแข็งแรงสวยเลย ตัวนี้ขายดีมากค่ะ
ครับผม
เนี่ย 650 วัตต์แบตเตอรี่ 20 แอมป์เลยนะคะ แบตเตอรี่ 20 แอมป์ให้เยอะมาก ให้ทั้งเรื่องความแข็งแรง ให้ทั้งแบตจุความจุของแบตค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ตัวนี้รวมส่งอะไรเจ๊
ให้ทั้งความจุของแบตค่ะค่ะ ตัวนี้ราคา 12,900 รวมส่งกรุงเทพและปริมณฑลต่างจังหวัดส่งฟรีทั่วประเทศเลย
12,000นะครับนี่สวยสวยมากเลย
12,900 แข็งแรงค่ะ เป็นงาน Lucky Bird นะคะ แบตเตอรี่ให้ 20 แอมป์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีโช้คสองด้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ งานสวยค่ะ งานสวยมาก งานเนียน งานสวย งานพรีเมียมก็ว่ากันไปเลย งานเกรดบนนะคะ งานอย่างดีค่ะ เดี๋ยวนี้ เอาง่ายๆจักรยานเริ่มแข่งขันกันเอาของดีๆมาขายแล้วค่ะ แข่งกันเอาของถูกมาขายไม่ไหวค่ะ เพราะว่า ต้องมานั่ง service หลังการขายกัน ต้องมานั่งอะไรกันว่ากันไปค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็น
คือ สู้เอางานดีๆ คุณภาพดีๆเนี่ยนี่ก็ Lucky Bird นะคะ แต่เป็นตัวถูกลงนะคะ ถ้าเป็นตัวนั้นมันเป็นตัวเขาเรียกตัวพรีเมียมด้วยความที่ว่าแบตเขาให้ตั้ง 20 แอมป์แต่ตัวเนี้ยแบตเขาให้ 12 แอมป์ก็จะถูกหน่อยราคาก็จะไม่ถึงหมื่นค่ะ รวมส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ
เนี่ย หาไม่ถึงหมื่นค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นงานโรงงานเดียวกับฟูยูเกรดเดียวกับฟูยูที่นุชเคยขายเลยเนาะ
ครับผมครับ
โรงงานเดียวกับฟูยูค่ะ
ครับผม
ที่นุชเคยขายค่ะ
ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเคยขายนะเจนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวถูกค่ะ ตัวถูกแต่ของตอนนี้นุชแบบ <laughs> ขายเหลือน้อยมากเหลือน้อยมากเลยค่ะตัวเนี้ย เพราะว่าคือสีมันไม่ครบเราก็ไม่อยาก present เนาะ